สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
คดีเสียบบัตรแทนกันศาลฎีกาเพิ่งจะมีคำพิพากษาจำคุก สิบหก เดือน นริศรทองธิราช สสสกลนครพรรคเพื่อไทยนะครับ กรณีที่นริศรนั้น ไปเสียบบัตรแทนบุคคลอื่นในระหว่างพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา เก้า มาตรา สิบ เรื่องของที่มาของสมาชิกวุฒิสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา เพื่อลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา เก้า และมาตรา สิบ ประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ได้มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะสสสกลนครพรรคเพื่อไทย นริศรทองธิราช ใช้บัตรลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ลงคะแนนแทนสสคนอื่น ทั้งที่สมาชิกรัฐสภา มีสิทธิ์ออกเสียงเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น การกระทำของนริศร มีผู้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการปปช.ให้ดำเนินการเอาผิด เนื่องจากมีพฤติการเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา หนึ่งสองสาม และมาตรา หนึ่งสองสามทับหนึ่ง รวมถึงจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหน้าที่นั้นๆทั้งที่ไม่ได้มีหน้าที่ดังเช่นที่ว่า แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ทำให้การลงคะแนนเสียงถูกบิดเบือน
มีสสบางคนที่ไม่อยู่ นะครับแต่ก็ฝากบัตรลงคะแนนให้คุณนริศรไว้ คุณนริศรก็ไปเสียบบัตรแทนนะครับซึ่งเรื่องนี้ความจริงมันก็เคยมีวินิจฉัยชี้มูลความผิดคุณนริศรไปครั้งหนึ่งแล้ว กรณีการเสียบบัตรแทนกันอันนั้นชี้ไปแล้วครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่สองนะครับซึ่งมันก็มีหลักฐานชี้ให้เห็นมีภาพมีอะไรต่างๆให้เห็นว่าในการกดบัตรเนี่ยนะครับไม่ใช่กดบัตรของตัวเองไปกดบัตรของเพื่อนด้วยอะไรด้วยนะครับเราก็มองว่าสสมีหน้าที่นะครับแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายยาแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพรบปปชเพราะฉะนั้นการกระทำหน้าที่คุณลงคะแนนเสียบบัตรเนี่ยเป็นหน้าที่หนึ่งเป็นหน้าการทำคุณก็จึงมีหน้าที่การทำเมื่อคุณมีหน้าที่และคุณไปเสียบบัตรแทนคนอื่นเขาก็เป็นเรื่องการกระทำที่ไม่ถูกต้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับก็ชี้มูลความผิดไป
จากพฤติการของนริศรที่จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง แสวงหาผลประโยชน์เพื่อให้ที่ประชุมแก้ไขที่มาของสมาชิกวุฒิสภา และเห็นชอบขอปิดอภิปรายเพื่อนำไปสู่การเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ส่งผลให้การออกเสียงลงคะแนนเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญประเด็นเรื่องที่มาของสมาชิกวุฒิสภาไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงและเป็นกระบวนการที่ไม่ชอบ กรรมการปปช.สุภาปิยจิตติแถลงต่อสนช.เมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อดำเนินการตามกระบวนการถอดถอนนริศรทองธิราชออกจากตำแหน่ง โดยหักล้างข้อกล่าวอ้างของนริศรทีละประเด็น สำหรับข้อกล่าวอ้างที่ว่ามีการตัดต่อคลิปที่เป็นหลักฐานดำเนินคดี เจ้าหน้าที่ปปช.ได้ส่งให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบและยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อคลิป สำหรับข้ออ้างที่ว่ามีบัตรหลายใบเพราะทำบัตรสำรองไว้ แต่เมื่อตรวจสอบกับกลุ่มงานบริหารทั่วไปสำนักงานการประชุม ได้รับการชี้แจงว่าสสจะมีบัตรสามใบคือ หนึ่ง บัตรจริงที่มีรูปถ่าย มีเลขบัตรประจำตัว มีกรุ๊ปเลือด และมีชื่อพรรค สอง บัตรลงคะแนนไม่มีรูป แต่มีชื่อและพรรคการเมือง สาม บัตรลงคะแนนพิเศษ หรือบัตร เอส พี ไม่มีรูปและไม่มีชื่อ มีเพียงเลขบัตรประจำตัวและพรรคการเมือง ทั้งสองใบจะฝากไว้กับกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป หากสมาชิกจะขอใช้ เนื่องจากลืมบัตรจริง จะต้องมาเขียนคำร้องขอใช้บัตร และเมื่อใช้บัตรเสร็จแล้วต้องนำคืน คลิปที่มีการบันทึกภาพในวันลงคะแนนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีอดีตสสสมุทรสงคราม พรรคประชาธิปัตย์ รังสิมารอดรัศมี นำมาแสดงนั้น บัตรที่นริศรนำมาลงคะแนนทั้งสามใบ เป็นบัตรจริงทั้งหมด เนื่องจากมีรูปสมาชิกชัดเจน คำชี้แจงของนริศรไม่น่าเชื่อถือ และไม่อาจรับฟังได้ ประกอบกับรัฐสภาไม่เคยออกบัตรใหม่ให้กับนริศร การลงมติถือเป็นเอกสิทธิ์เด็ดขาด สมาชิกหนึ่งคนจะลงมติได้เพียงครั้งเดียว รวมทั้งประจักษ์พยานอื่นที่มาเบิกความประกอบกับภาพถ่ายที่สมาชิกรัฐสภาหลายคนไม่ได้มาออกเสียงลงคะแนน แต่ได้มอบหมายให้สมาชิกบางคนมาออกเสียงแทน ข้อกล่าวอ้างที่ว่านริศรเคยผ่านการผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วมาแล้ว ทำให้เป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้นั้นก็รับฟังไม่ขึ้น
คณะกรรมการได้พิจารณาและชี้มูลความผิดนะครับกรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
กรรมการปปช.มีมติเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วินิจฉัยว่าการกระทำของนริศรเป็นการใช้สิทธิ์เกินมาตรา หนึ่งสองสาม และเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต เพราะสิทธิ์หนึ่งเสียงทำหน้าที่เพียงหนึ่งเสียง แต่ในคลิปนริศรใช้สิทธิ์ถึงสามเสียง และมีมูลส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะกรรมการปปช.จึงมีมติว่าเป็นการกระทำความผิดทางอาญา หาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ปปช.ได้ส่งสำนวนให้กับอัยการสูงสุดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนั้นปปช.ก็มีการชี้มูลความผิดสสในซีกของรัฐบาล กรณีเสียบบัตรแทนกัน ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องนี้ปปช.ส่งไปที่ศาลแล้วนะครับรอดูว่าศาลจะมีคำพิพากษาทำนองเดียวกันกับนริศรหรือไม่ เรื่องกล่าวหาสสพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลประกอบด้วย ฉลองเทิดวีรพงศ์สสพัทลุงเขตสอง ภูมิสิทธิ์คงมีสสพัทลุงเขตหนึ่ง นาทีราชกิจประการสสบัญชีรายชื่อ และสมบูรณ์สารัมสสบุรีรัมย์เขตสาม จากการไต่สวนคณะกรรมการปปช.ฟังได้ว่า ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาผู้แทนราษฎรได้เริ่มประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรก ปรากฏว่าฉลองเทิดวีรพงศ์ภูมิสิทธิ์คงมี นาทีราชกิจประการ สมบูรณ์สารัม ภริมภูมิเจริญ ทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์และโกวิทพวงงาม ลงชื่อเข้าร่วมประชุมโดยไม่ได้ลาการประชุม และร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวมีสมาชิกขอสงวนคำแปรยติและกรรมาธิการสงวนความเห็นไว้จำนวนมาก ทำให้การพิจารณาจำเป็นต้องใช้ระยะเวลารวมกัน สี่ วัน
ต่อไปก็จะลงมติอีกครั้งหนึ่งครับท่านสมาชิกกรุณา กรุณาแสดงตนนะครับ
พฤติการของผู้ถูกกล่าวหาเริ่มจากฉลองเทิดวีรพงศ์ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปยังสนามบินหาดใหญ่ เพื่อเป็นเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่องค์การบริหารส่วนตำบลชะม่วง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง และวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปที่เทศบาลตำบลอ่างทอง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง และเดินทางกลับกรุงเทพวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหลักฐานการโดยสารเครื่องบิน โดยในวันเวลาที่ฉลองเทิดวีรพงศ์ไม่อยู่ ในที่ประชุมสภากลับปรากฏชื่อฉลองเทิดวีรพงศ์ร่วมแสดงตนและลงมติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาเป็นกรณีของภูมิสิทธิ์คงมี วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภูมิสิทธิ์ได้เช็คอินด้วยตัวเองที่สนามบินดอนเมือง เดินทางไปยังสนามบินหาดใหญ่ และกลับมากรุงเทพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในช่วงวันและเวลาที่ภูมิสิทธิ์ไม่อยู่ กลับปรากฏชื่อภูมิสิทธิ์ร่วมแสดงตนและลงมติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหก สิบสาม ส่วนกรณีของนาทีรัชกิจประการ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่อยู่ในห้องประชุมสภา และในวันเดียวกันนั้นได้ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองณสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางไปยังนครเจี้ยงโจวมณฑลเหินหนานสาธารณรัฐประชาชนจีนร่วมกับคณะศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านการศึกษาการท่องเที่ยวการค้าและการลงทุนระหว่างจังหวัดระนองกับเมืองซานเหมินเซียมณฑลเหินหนานระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นาทีกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ในช่วงวันและเวลาที่นาทีไม่อยู่ ในที่ประชุมสภากลับปรากฏชื่อนาทีร่วมแสดงตนและลงมติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่มาตรา สี่สิบสาม ลงมติเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาที ถึงมาตรา สี่สิบเก้า ลงมติเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาที
อันนี้ก็ถูกกล่าวหาว่า ใช้หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ บัตรของตนเองไปกดเพื่อแสดงตนและลงมติในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสาม นะฮะซึ่งในการไต่สวนก็ฟังได้ว่าทางคุณฉลองนะครับคุณภูมิสิทธิ์คุณนาทีรัชกิจประการนะครับ ไม่อยู่ในห้องประชุม นะฮะฟังได้ว่ามีการเดินทางไปเอ่อน่าจะมีการจัดงานวันเด็กในวันนั้นนะครับบางท่านอย่างคุณฉลองนะฮะแล้วก็คุณวิสิทธิ์และคุณนาทีเนี่ยมีการเดินทางไปประเทศจีนนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานนี่ชัดเจนว่ามีการเดินทางไปเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นที่ปรากฏว่ามีการเสียบบัตร ของคุณฉลองคุณภูมิสิทธิ์คุณนาทีเนี่ยจึงมีลักษณะเป็นการให้ผู้อื่นเสียบแทน นะครับ
คณะกรรมการปปช ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นไปยังอัยการสูงสุด เพื่อดำเนินการฟ้องคดีอาญาต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อพิจารณาวินิจฉัยกรณีฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
สำหรับบุคคลทั้งสามเนี่ยวันนี้ในคดีอาญามีการส่งไปยังอัยการสูงสุด เพื่อฟ้องคดียังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับซึ่งอัยการสูงสุดฟ้องให้แล้วนะครับวันนี้ทางศาลก็ได้ประทับฟ้องแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับส่วนในคดีจริยธรรมเช่นเดียวกันครับ ยื่นคำร้องไปยังศาลฎีกา ศาลฎีการับคำร้องประทับฟ้องไว้แล้วถ้าศาลพิจารณาวินิจฉัยเห็นว่า มีมูลความผิดจริงนะครับก็จะสั่ง ให้ พ้นจากตำแหน่งและห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆเลยนับแต่วันที่ศาลประทับฟ้องครับ
และอีกหนึ่งคนที่สิ้นสภาพการเป็นสสแล้ว ก็คือธนิการพรพงษาโรจน์สสพลังประชารัฐกรุงเทพกรณีที่ให้ผู้อื่นเสียบบัตรแทนตนเองในระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเหรียญราชรุจิรัชกาลที่สิบ เรื่องนี้ปปช.ส่งไปที่ศาลแล้วครับ เช่นเดียวกันครับว่าศาลจะมีคำพิพากษาในทำนองเดียวกันกับนริศรทองธิราชหรือไม่ คณะกรรมการปปช.มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องกล่าวหาสสเขตเจ็ดกทมบางซื่อดุสิตพรรคพลังประชารัฐธนิการพรพงษาโรจน์ ใช้ผู้อื่นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์แสดงตนและลงมติ ในการพิจารณาและลงมติร่างพระราชบัญญัติเหรียญราชรุจิรัชกาลที่สิบ จากการไต่สวนข้อเท็จจริงฟังได้ว่าเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า ปีที่ หนึ่ง ครั้งที่ สิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง พิจารณาร่างพระราชบัญญัติเหรียญราชรุจิรัชกาลที่ สิบ โดยธนิการพรพงษาโรจน์ได้ลงชื่อเข้าร่วมประชุมและไม่ได้ลาประชุม การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวพิจารณาสามวาระรวด ลงมติเสร็จสิ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที จำนวนผู้เข้าร่วมประชุม สี่ร้อยหกสิบหก คนเห็นด้วย สี่ร้อยหกสิบสี่ คนและไม่ลงคะแนน สอง คน ทั้งวาระที่หนึ่งและวาระที่สามปรากฏชื่อธนิการว่าได้แสดงตนและลงมติ ทั้งที่ในเวลาเดียวกันธนิการได้เข้าร่วมงานเสวนาแบ่งปันความรู้บทบาทแม่แห่งยุคดิจิทัลณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพ ซึ่งเป็นโครงการกิจกรรมวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ธนิการเป็นผู้จัดและร่วมเป็นวิทยากร มีสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เข้าร่วมบันทึกการเสวนาดังกล่าว แล้วนำมาออกอากาศในรายการที่นี่ไทย พี บี เอส เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก็พฤติการสำหรับคุณธนิการปรากฏว่าประมาณเดือนสิงหาคมปี หกสอง มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติเหรียญ ราชรุจิรัชกาลที่สิบก็ปรากฏว่าทางคุณธนิการเนี่ยลงชื่อเข้าร่วมประชุมนะครับแต่ในระหว่างการพิจารณาลงมตินะครับในวาระที่หนึ่งนะครับตลอดจนถึงวาระที่สองมีการตั้งคณะกรรมาธิการนะครับแล้วก็วาระที่สามไม่มีการลงมติเสร็จสิ้นภายในวันเดียวกันนั้น ปรากฏว่า มี บัตรลงคะแนนที่ มีการลงคะแนนแต่ไม่ปรากฏตัวก็เราก็ตรวจสอบว่าเป็นใครนะครับก็ปรากฏมี รายละเอียดว่าทางคุณธนิการนะครับในขณะช่วงเวลาที่มีการลงคะแนนเนี่ยได้มีการเดินทางออกไป ในบริเวณแถวใกล้ๆเพื่อไปจัดอบรมสัมมนาเกี่ยวเรื่องวันแม่นะครับเราก็เช็คระยะเวลาในการที่ไปเข้าร่วมสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่ามันเป็นระยะเวลาเดียวกันเลยนะซึ่งในระหว่างการเดินทางอะไรต่างๆนะครับเราก็หักกบลบ เกี่ยวเรื่องระยะเวลาการเดินทางไปแล้วอะไรแล้วก็เห็นว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางคุณธนิการเนี่ยจะ สามารถมาลงคะแนนในวาระต่างๆได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแต่เมื่อมีบัตร ของคุณธนิการลงแล้วเนี่ยน่าจะมีการใช้ให้ผู้อื่นลงแทนเพราะฉะนั้นการกระทำนั้นก็ไม่ชอบไม่ถูกต้องนะครับ
คณะกรรมการปปช.มีมติว่าการกระทำของธนิการพรพงษาโรจน์ใช้ชื่อผู้อื่นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัตรแสดงตนและลงมติในการพิจารณาและลงมติแทนตนเอง อันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่น หรือมีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนเองแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจึงมีมูลความผิดทางอาญาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง และมีมูลความผิดฐานกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง
เรื่องนี้ก็ปรากฏว่าในคดีอาญาอัยการสูงสุดฟ้องให้นะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบพยานของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วนในคดีจริยธรรมเบื้องต้นศาลรอฟังข้อเท็จจริงจากคดีอาญาก่อนนะครับ
คดีเสียบบัตรแทนกันถือว่าเป็นบทเรียนของบรรดาสส นักการเมืองในสภานะครับว่าตนเองนั้นมีเพียงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง การใช้เสียงของตนเองไปออกเสียงแทนคนอื่นนั่นคือการโกงเสียงในสภาครับ ในช่วงหน้าผมจะพาผู้ชมไปติดตามเรื่องของความพยายามที่จะนำคุณทักษิณกลับบ้าน ไปดูแนวความคิดแนวทางของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่จะให้มีการนิรโทษกรรมให้บุคคลที่ทำผิดกฎหมายครับ